มาพบกับ น้องเกล้านภาบัวหลวงครับมิตรรักแฟนๆท่านผู้ชมครับ
คืนนี้หนูขอ อวยพร เป็นกลอนที่สุนทรี ให้เจ้าภาพจงมั่งมี เป็นเศรษฐี ทั่วทั่วกัน คืนนี้ หนูขอ
เสียงปรบมือต้อนรับสักครั้งหนึ่งสิครับมิตรรักแฟนๆ
เรียนเชิ ญ ผู้ชม
ชาวชุมแสงอันเป็นที่เคารพ
ทั้งหญิง ทั้งชายที่รักศิลปะไทย ไกลไกล ก็ไปชม กัน
นี่แหละครับ ลูกสาวคนเดียวของบ้านบัวหลวง น้องสาวของพระเอกน้องเอสเพชรดารา น้องสาวของพระเอกน้องอั๋นอเนกราบจากทีมงานสอนรามน้ำเพชรครับท่านผู้ชม
เรามารวมกันสร้าง พลังลิเกมาตรฐาน ดารา ที่มาชม กัน เชี่ยวชาญเต็มพื้น เวที เชิญพิรมสำราญ เราอภิบาลความดี ลิเกไทย มากมี เล่นดีต้องแฝงชัดชวา